สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านเคคัลเลอร์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะวอร์มยางนะคะ ตัวนี้เลยนะคะจะเป็นวอร์มยางอย่างดีเลยนะคะ จะเป็นวอร์มยางเนื้อผ้ากำมะหยี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีคุณสมบัติอะไรบ้าง นี่นะคะคุณสมบัติของวอร์มยางของเราเนี่ยนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าคุณสมบัติของมันคือยังไงนะคะ ช่วยปรับอุณหภูมินะคะ ความร้อนของล้อนะคะ เพื่อที่จะให้พร้อมลงแข่งในทันทีนะคะ แล้วก็สามารถยืดหยุ่นแล้วก็ปรับสมรรถภาพนะคะของล้อยางนะคะ ได้ดีด้วยแล้วก็สามารถทำให้ยางของเราเนี่ยทนทานแล้วก็ใช้งานได้นานมากขึ้นนะคะ นี่นะคะ เนื้อผ้าจะเป็นเนื้อผ้ากำมะหยี่นะคะอย่างนี้เลยเนื้อผ้าจะดีมากนะคะ จะมีทั้งหมด4สีนะคะ ลูกค้ามีทั้งหมด สีน้ำเงิน สีเงิน สีแดง แล้วก็สีทองนะคะ นี่นะคะ มาดูกันใกล้ๆนะคะ เนื้อผ้ากำมะหยี่ดีมากนะคะ สามารถใช้งานตามท้องถนนได้ปกตินะคะ สามารถใส่ขี่รถได้อะไรได้หมดนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าจะช่วยกันความร้อนได้ดีมากนะคะ แล้วก็ทำให้ดอกยางของเราเนี่ยอยู่กับล้อของเราได้ทนนานด้วยนะคะ ดอกยางไม่เสียนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการใส่ล้อยางกันให้ดูกันนะคะ นี่นะคะ วิธีใส่นะคะ ง่าย ๆเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็หมุนหมุนล้ออย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็แปะนะคะ นี่นะคะ ง่ายมากนะคะ วิธีใส่คือง่ายมากๆ ง่ายจริงๆ ง่ายสุดๆนะคะ ติดทนนานมากนะคะ นี่นะคะก็จัดทรงให้เรียบร้อยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้นะคะ วอร์มยางของเรานะคะ นี่นะคะวอร์มยางของเรานะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ 450 บาทนะคะ คู่ละ 800 บาทเท่านั้น ใครสนใจนะคะสามารถนะคะสั่งซื้อได้ที่ Facebook นะคะ มงคลชัยศรีชัยโยนะคะ หรือว่าเจ้านายเคคัลเลอร์นะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ร้านอยู่ที่ศรีนครินทร์นะคะ ศรีด่านซอย 3 นะคะ หรือว่าเข้าซอยแบริ่ง 68 ก็ได้ค่ะ บ๊ายบาย